1ซามูเอลบทที่ 19 โยนาธานทรงขอร้องเพื่อดาวิด ซาอูลตรัสกับโยนาธานราชบุตรและกับบรรดาข้าราชการทั้งหมดของพระองค์ให้ฆ่าดาวิดเสีย แต่โยนาธานราชบุตรของซาอูลพอพระทัยในดาวิดมาก และโยนาธานตรัสกับดาวิดว่า ซาอูลเสด็จพ่อของฉันหาช่องจะฆ่าท่าน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้า ขอจงระวังให้ดี จงอยู่ในที่ลับซ่อนตัวไว้และฉันจะออกไปยืนอยู่ข้างๆเสด็จพ่อในทุ่งนาที่ท่านอยู่ และฉันจะทูลเสด็จพ่อด้วยเรื่องของท่าน ถ้าฉันรู้เรื่องอะไรจะบอกให้ท่านทราบ โยนาธานทรงกล่าวชมดาวิดต่อซาอูลราชบิดาทูลว่าขอพระราชาอย่าทรงทำบาปต่อดาวิด ผู้รับใช้ของพระองค์เลยเพราะดาวิดไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาทและการงานของเขาเพื่อฝ่าพระบาทก็ดียิ่งนักเพราะเขาเสี่ยงชีวิตของตนและฆ่าคนฟิลิสเตียนั้นและพระยาเวห์ประทานชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สู่อิสราเอลทั้งปวง ฝ่าพระบาททรงเห็นแล้ว และทรงชื่นชมยินดีแต่ทำไมฝ่าพระบาทจะทรงทำบาปต่อโลหิตที่ไร้ความผิดโดยฆ่าดาวิดเสียอย่างไร้สาเหตุซาอูลก็ทรงฟังเสียงของโยนาธาน และซาอูลปฏิญาณว่า พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดดาวิดจะไม่ถูกฆ่า และโยนาธานก็ทรงเรียกดาวิด ทรงเล่าถ้อยคำนี้ทั้งหมดเขาฟัง ทรงนำดาวิดเข้าเฝ้าซาอูลและดาวิดได้อยู่กับซาอูลอย่างแต่ก่อน มีคาช่วยดาวิดหนีจากซาอูล สงครามเกิดขึ้นอีกดาวิดก็ออกไปต่อสู้กับพวกฟิลิสเตียและฆ่าฟันพวกเขาจำนวนมาก พวกเขาจึงหนีไปเสียจากดาวิด ต่อมาวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ก็มาเหนือซาอูล เมื่อพระองค์ประทับในนิเวศของพระองค์ทรงมีหอกในพระหัตถ์และดาวิดกำลังดีดพิณถวายและซาอูลทรงพยายามพุ่งหอกหมายปักดาวิดให้ติดฝาผนัง แต่เขาก็หลบหนีซาอูลไป ซาอูลจึงทรงพุ่งหอกติดผนัง และดาวิดก็หลบหนีรอดไปได้ในคืนนั้น ซาอูลทรงใช้พวกผู้สื่อสารไปที่บ้านของดาวิดเพื่อเฝ้าดูเขา และเพื่อจะฆ่าเขาเสียในเวลาเช้าแต่มีคาลภรรยาของดาวิดบอกให้ดาวิดรู้ว่าถ้าคืนนี้เธอไม่หนีเอาตัวรอดพรุ่งนี้เธอจะถูกฆ่าตาย มีคาลจึงหย่อนดาวิดลงทางหน้าต่างและเขาก็หนีรอดไป มีคาลเอารูปเคารพมาวางไว้บนเตียงนอนและวางหมอนขนแพะไว้ที่ศีรษะเอาผ้าห่มคลุมไว้เมื่อซาอูลส่งพวกผู้สื่อสารไปจับดาวิดมีคาลตอบว่าเขาไม่สบายแล้วซาอูลส่งพวกผู้สื่อสารนั้นไปดูดาวิดบัญชาว่าจงนำเขามาหาเราทั้งเตียงเพื่อเราจะได้ฆ่าเขาเสียเมื่อพวกผู้สื่อสารเข้ามานี่แน่รูปเคารพก็อยู่ในเตียง พร้อมกับหมอนขนแพะอยู่ที่ศีรษะ ซาอูลรับสั่งถามมีคาว่าทำไมเจ้าจึงหลอกลวงข้าอย่างนี้และปล่อยศัตรูของข้าไปเสียเขาจึงหนีไปและมีคาทูลตอบซาอูลว่าเขาพูดกับหม่อมฉันว่าปล่อยฉันไป จะให้ฉันฆ่าเธอทำไมเล่าดาวิดก็หนีรอดไปเขามาหาซามูเอลที่เมืองรามา และเล่าทุกสิ่งที่ซาอูลได้ทรงทำต่อเขาให้ซามูเอลฟังเขาและซามูเอลก็ไปอยู่ที่นาโยธมีคนไปทูลซาอูลว่าดูเถิดดาวิดอยู่ที่นาโยธในเมืองรามา ซาอูลก็ทรงส่งพวกผู้สื่อสารไปจับดาวิด และเมื่อเขาเห็นหมู่ผู้เผยพระวจนะกำลังเผยพระวจนะอยู่ และซามูเอลยืนเป็นหัวหน้าพวกเขา พระวิญญาณของพระเจ้า ก็สวมทับพวกผู้สื่อสารของซาอูล และพวกเขาก็เผยพระวจนะด้วย เมื่อมีคนไปทูลซาอูลพระองค์ก็ทรงส่งพวกผู้สื่อสารอื่นไปและคนเหล่านั้นก็เผยพระวจนะด้วยซาอูลทรงส่งพวกผู้สื่อสารไปอีกครั้งที่สามพวกเขาก็เผยพระวจนะด้วย ซาอูลก็เสด็จไปที่รามาเองมาถึงบ่อน้ำใหญ่ที่ในเมืองเสคู และรับสั่งถามว่าซามูเอลกับดาวิดอยู่ที่ไหน มีคนทูลว่าดูเถิดพวกเขาทั้งสองอยู่ที่นายโยธในเมืองรามาพระองค์จึงเสด็จไปที่นั่นอย่างนายโยธในเมืองรามา และพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จมาเหนือพระองค์ด้วย ทรงดำเนินเรื่อยไป และทรงเผยพระวจนะ จนเสด็จถึงนายโยธที่เมืองรามา พระองค์ทรงถอดฉลองพระองค์ออก และก็ทรงเผยพระวจนะด้วยต่อหน้าซามูเอล และบรรทมเปลือยกายอยู่ตลอดวันนั้นและตลอดคืนนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงพูดกันว่า ซาอูลอยู่ในจำพวกผู้เผยพระวจนะด้วยหรือ